ตามรอยหนังดังวันนี้ขอเสนอเรื่องวังสีทอง เป็นหนัง 16 มม.ภาคสดๆนะครับผลงานการสร้างของป้าทอง สุราลีวันสุวรรณทัศน์นะครับเรื่องนี้ท่าน ทั้งสร้างแล้วก็กำกับเองด้วยพระเอกก็คือสมบัติเมธานีนะครับนางเอกโสภาสถาพร วังสีทองนั้นเข้าฉายครั้งแรกเมื่อวันที่ 2 เดือนธันวาคมปี 2511 นะครับ ที่โรงหนัง เฉลิมบุรี และวันนี้ที่เหลือให้ท่านดูอยู่ในขณะนี้เป็นฟิล์มหนังตัวอย่างนะครับซึ่งสมัยก่อน จะมีการทำหนังตัวอย่างสั้นๆแบบนี้แหละครับไม่มีเสียงนะครับประมาณ3นาทีเพื่อเอาฉายในโรงภาพยนตร์นะครับแล้วก็จะมีโฆษกของโรงหนังนั่นแหละครับเป็นคน พูดบรรยายเหมือนอย่างที่ผมพูดแบบนี้แหละครับถ้าไม่พูดบางทีก็เปิดเพลงนะครับถ้าเป็นเพลงของหนังมีก็จะเอาเพลงของหนังมาเปิดหรือไม่บางทีก็เอาแผ่นสปอตหรือแผ่นโฆษณานั้น มาเปิดเพื่อที่จะเรียกคนนะครับให้มาดูหนังนะครับ วันนี้เราฉายแบบไม่มีเสียงนะครับก็จะนั่งดูนะครับแล้วก็จะบรรยายไปนะครับ ว่าแนวทางของหนังมันจะเป็นอย่างไรนะครับมีผีด้วยนะครับ วังนี้น่าจะมีผีนะครับ วิ่งไปเจอนะครับนี่คุณสมบัติเมธานีนะครับ นางเอกครับคุณโสภาสถาพรนะครับ เป็นฟิล์มหนังตัวอย่างซึ่งพิมพ์ออกมาหลายๆชุดนะครับ ก๊อปปี้ฟิล์มที่เหลืออยู่แม้จะดูเหมือนกับไม่มีเส้นนะครับแต่ว่าสีก็ เรียกว่าซีดจางลงนะครับคุณแก่นใจมีนักนิตครับคุณหมีหมัดแม่นนะครับที่นั่งนะครับส่วนขวานี่ยังไม่ทราบชื่อนะครับ คุณชุมพรเทพิทักษ์นะครับคุณ สุพรรณบุรณพิมพ์นะครับคุณเมตตารุ่งรัตน์นะครับ คุณชุมพรนะครับหน้าตาทะเลนนะครับ และนี่จะเป็นคุณ สมบัตินะครับ คุณเมตตา คุณชูศรีนะครับ กับคุณสมบัตินะครับ บางทีบางท่านดู ถ้าฟิล์มสีซีดนี่คุณ ไกรขันชิตนะครับกับคุณแก่นใจมีในกนิษฐ์นะครับ ถ้าฟิล์มสีเพี้ยนนะครับหรือว่าสีเสียหาย ดาราก็เหมือนจะดูไม่สวยไม่หล่อนะครับแต่ถ้าเป็นฟิล์มสีสวยสดก็ จะสวยหล่อนะครับคุณพงษ์ลดาพิมลพันธ์นะครับคุณจำรูนหนวดจิ๋มครับ หนังตัวอย่างสมัยก่อนนะครับเขาก็จะตัดนะครับบางทีก็นี่คุณ สมควรกระจ่างสารนะครับบางทีก็ตัดแบบ สั้นๆนะครับเพื่อให้อยู่ใน3นาทีนะครับที่เอาไปฉายในโรงหนังนะครับ คุณประณีตคุ้มเดชนะครับ คุณสมบัติเมธานีนะครับคุณสุพรรณบุรณพิมพ์เข้ามาในห้องนะครับ คุณไกรคันชิตนะครับ ที่ร้องไห้นั้น เมตตาหรือว่า <laughs> นี่ปะทองนะครับผู้สร้างและผู้กำกับหนังนะครับ ก็หนังเรื่องวังสีทองนะครับ คุณลุงจำรูนหนวดจิ๋มนะครับกับเด็กๆนะครับ อ๋อคุณวลิตนะครับวลิตนะครับ ผู้ชายนะครับ โสภาสถาพร เอา ไม้แบตตีนะครับ สมบัติเมธานีกับ จำรูญหนวดจิ๋มนะครับ รถแท็กซี่นะครับนี่ครับคุณโสภานะครับ คุณวลิตกับคุณ สุพรรณบุรณพิมพ์ ทีมคุณหมีหมัดแม่นนะครับ นี่ปี2011นะครับนี่คุณเมตตานะครับ น่าจะเป็นฉากต่อเนื่องกับเมื่อสักครู่นะครับ มันจะมีผีออกมานะครับคอยดูนะครับมีเงานะครับ เห็นไหมครับ พอคุณเมตตาหันจะมีเงาปีศาจ มาแล้วครับเงาปีศาจ คุณธนงศักดิ์ภักดีเทวานะครับลูกชายของ ป้าทองนั่นแหละครับ นี่ครับ เหมือนปีศาจอาจจะเป็นคนก็ได้นะครับ เพราะหนังชื่อวังสีทองก็ต้อง ลึกลับนะครับ แขกนั่นใครนะครับดูยังไม่ออกนะครับเป็นลุง เห็นแต่คุณธนงศักดิ์อยู่ขวานะครับแล้วคุณสมควรกระจ่างสารอยู่ซ้าย แขกสมบัติเมธานีนะครับปลอมตัวนะครับ คุณไกรคันชิต คุณแก่นใจมีนกนิษฐ์ แล้วก็ คุณสุพรรณนะครับคุณ โสภาเข้าไปไหว้นะครับ คุณหมีนะครับ คุณปากคุณ โสภานะครับพระเอกเข้ามาช่วยครับ ต่อยกันแล้วครับ ท่านี้ตลกนะครับคุณโสภาชอบบทแบบนี้แหละครับ และนี่ก็คือตามรอยหนังดังนะครับวังสีทอง ที่ยังเหลืออยู่ให้เป็นฟิล์มหนังตัวอย่าง สั้นๆอยู่แค่นี้แหละครับ